بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในบทกลอน และก็เป็นการอธิบายบทกลอน อัตตาอียะห์ ของท่านอบีอิสฮากอัลอิลบีรี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ที่ เกี่ยวกับเรื่องของ การส่งเสริมให้ทำความดี และส่งเสริม ในการเรียนรู้ศาสนา ส่งเสริมในเรื่องของมารยาท และก็การขัดเกลาจิตใจ ครับพี่น้องครับก็เราก็มาต่อกันใน บทกลอนต่อมานั่นก็คือ ท่านนาซิมได้กล่าวว่าอาบาบักรินกะชัฟตะอักัลละอีบี วะอักษรุฮุวะมุอซะมุฮุสตัรตา ท่านก็กล่าวหลังจากนั้น ได้เรียก สหายของท่านนะอาบาบักริน และก็บ้างก็อธิบายบอกว่าเป็น ลูกศิษย์ของท่านบ้าง นะลูกศิษย์ของท่านนั้น อาบาบักรก็คือลูกศิษย์ของท่าน สมัยก่อน และก็มาตำหนิติเตียนต่อท่านนั่นคืออีกรายงานหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคนอื่นวัลลอฮุอาลัม นะท่านกล่าวว่าอาบาบักรินกะชัฟตะอักัลละอีบี นะท่านเรียกว่าโออาบาบักร ท่านนั้นได้มาเปิดเผย ส่วนน้อยเท่านั้นนะจากความผิดพลาดของฉัน วะอักษรุฮุวะมุอซะมุฮุสตัรตาแต่ส่วนมากนั้นนะท่านกลับไปปกปิด หรือว่าส่วนใหญ่ของมันท่านกลับไม่เปิดเผยนะท่านไม่ปกปิด อันนี้คือบางครั้งนั้น คนที่มาตักเตือนหรือว่าคนที่มา ด่าว่าพี่น้องนะหรือว่ามาต่อว่าต่อขานนั้นนะ ก็ไม่รู้ถึง แก่นแท้ของคนคนนั้น หรือว่ายังไม่รู้หมดนะจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามของคนคนนั้น ดังนั้นก็เลยมากล่าว มาบอกนั้นนะที่เขามาบอกนั้นคือยังเป็นส่วนน้อย นะยังเป็นส่วนน้อยอยู่อีก ฟะกุลมาชิตะฟียะมินัลมะคาซีดังนั้นก็จง กล่าว ตามที่ท่านต้องการเถิด นะจากความผิดพลาดของฉัน คือว่าบอกว่าให้ตำหนิมาเลย อันไหนที่ฉันเคยทำผิดนะอันไหนที่ฉัน มีสิ่งที่ผิดพลาดนะหรือว่ามีสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็บอกมาให้หมด วะฎออิฟฮา นะและก็จงให้มากไปกว่านั้นอีกนะให้ สุดๆไปเลยบอกว่าอย่างนั้นนะสุดคือว่าให้ เพิ่มเป็นหลายเท่า นะให้กล่าวในสิ่งที่ไม่ดีของฉันนั่นนะ ฟะอินนะกะกอดซอดักตาเพราะว่าท่านนั้นได้พูดจริง นะนี่คือลองดูสิพี่น้องว่า นะเหมือนกับว่าคนคนนี้หรือว่าอาจารย์อบีอิสฮากเป็นคนที่รับ การตักเตือน อันนี้คือ จำเป็นสำหรับผู้คนทุกคนพี่น้องจะต้องยอมรับนะ คำตักเตือนเหล่านั้น และก็อย่าได้โกรธอย่าได้ มีความเจ็บปวดในหัวใจอย่าได้เสียใจ นะอย่าได้เจ็บปวดกับสิ่งที่เขาได้มาตักเตือนนั่นนะ อย่าได้ปวดร้าวหรือว่าอย่าได้โกรธ นะ แล้วก็พยายาม รับอันนั้นพี่น้อง เพราะว่านั่นก็คือเป็นความผิดของเราจริง นั่นก็คือความผิดของเราจริงและก็มีหนำซ้ำความผิดของเราหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามด้านในของเราอีกที่เขายังไม่รู้นั่นนะมีอีกมาก อันนี้คือ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่เราจะต้อง ทบทวนตัวเองนะเวลามีคนเข้ามาตักเตือนนั่นนะ ให้ทบทวนตัวเอง กลับไปดูตัวเอง และก็จงกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นหลังจากนั้น นะอย่าได้โกรธต่อคนที่มาตักเตือนเรา นะบอกว่าวะมะฮมาอิบตะนีฟะลิฟัรติอิลมี บิบาตินิฮิกะอันนะกะกอดมาดะฮตะ นะท่านก็ยังกล่าวอีกบอกว่าและ ตราบใดที่ท่าน ได้มาตำหนิต่อฉัน แต่ด้วยกับความรู้ของฉันที่ลึกลงไปในตัวของฉันเองนั่นน่ะ ฟะลิฟัรติอิลมีบิบาตินิฮิ นะกะอันนะกะกอดมาดะฮตะ ที่ท่านกล่าวมานั้นนะยังน้อยเหลือเกินเสมือนกับท่านนั้นกลับมายกย่องฉัน นะกลับมายกย่องนะที่ท่านได้มาว่ามาตำหนินั่นนะน้อยเกินไป นั่นถ้าหากว่าท่านได้รู้ถึง แก่นแท้หรือว่าลึกๆลงไปอีกนั่นน่ะที่จริงแล้วฉันนั้นยังมีผิดอีกเยอะ นะหมายถึงตรงนั้น ที่ท่านมาพูดนั้นน่ะก็เสมือนกับว่าท่านนั้นได้มายกย่องฉัน ได้บอกซึ่งส่วนน้อยเหลือเกินจากความผิดของฉันอันนี้ อันนี้คือ เหมือนกับว่านะท่านนั้นก็จะ กลับเนื้อกลับตัวนะก็ขอขอบคุณเหมือนกับว่าขอขอบคุณ นะที่ท่านได้มากล่าวนั้นน้อยเหลือเกิน นะแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะฉันจะกลับเนื้อกลับตัวจะปรับปรุงให้ดีขึ้น อันนี้คือเป็นการโต้ตอบอย่างมีมารยาทอีกพี่น้อง นะเป็นการโต้ตอบอย่างมีมารยาทอย่าได้ โกรธต่อคนที่มาโต้ตอบเรานั่นนะพี่น้อง นี่บางคนก็กระวนกระวาย ไม่พอใจเวลาคนมาตักเตือนนี่คือ นะ บางคนนั้นเป็นอย่างนั้น <coughs> แล้วก็พยายามที่จะว่ากลับไป นะจะพยายามหาทางโต้ตอบ จะด่าคนอื่นเขากลับไป นะหรือบางครั้งก็ นะต้องการที่ทำลายเกียรติคนที่มาว่านั้น ด้วยกับการใส่ร้ายก็มีนะเพิ่มจาก สิ่งที่เขาเป็นอยู่นั่นนะไปใส่ร้ายป้ายสีเขา นะเพื่อที่จะให้หัก นะคนที่มาว่าเรานั้นนะเป็นอย่างนั้นซะอีกพี่น้องดังนั้นอย่าได้โต้ตอบกลับไปพี่น้องแต่ว่าจงขอบคุณ นะและก็นั่นคือเป็นส่วนน้อยเหลือเกินที่เขามาว่าเรานั่นนะ คือยังมีอีกเยอะจากความผิดพลาด จากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามของเรา นะจากความบกพร่องของเรานั่นนะ และก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเป็นผู้ที่ทรงปกปิดจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ปกปิดความชั่วของปวงบ่าว นะพี่น้องนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคุณลักษณะที่ดีก็คือปกปิดให้โอกาสต่อบ่าวคนนั้น เพื่อที่จะให้เขากลับเนื้อกลับตัว และก็อย่าได้เป็นคนที่ นะทำบาปอย่างโจ่งแจ้ง แถมยังไปบอก นะกล้าเปิดเผยบาปของตัวเอง แล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามของตนเองถ้าอย่างนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงอภัยโทษให้ นะคือคนอย่างนั้นก็คือคนที่ชั่ว อย่างรุนแรง กุลลุอุมมะตีมุอาฟันอิลลัลมุจาฮิรูน ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่า ประชาชาติของฉันทุกคน จะได้รับความปลอดภัยนอกจากคนที่กล้าเปิดเผยความชั่วของตัวเองให้คนอื่นเขาได้รู้ หรือก็ไปบอก นะแล้วก็ไปเป็นแบบอย่างความชั่วอันนั้นให้คนอื่นเขาเห็น แต่อย่างนั้นก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงให้อภัย อันนี้คือนาการตักเตือนที่ดีพี่น้อง และก็ให้เราอย่าได้ประมาทตัวเอง นะในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกปิดพี่น้องเราก็อย่าได้ประมาท จากบาปที่ผ่านมาเราก็อย่าได้ประมาท ถึงแม้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงมีความเมตตาเราก็อย่าได้ประมาทจากบาปต่างๆพี่น้องให้เรา กลัวนะต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะให้เรามีความ นะกับเนื้อกับตัวนะมัน อิสติฆฟาร์ให้มากๆลองดู จากคนสมัยก่อนพี่น้องจากบรรดาซอฮาบะห์ นะอย่างดังที่ได้กล่าว โดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอบีมุลัยกะห์ ซึ่งเป็น นะตาบีอีนที่มีเกียรติคนหนึ่ง นะเขาได้กล่าวว่าฉันได้ ทัน บรรดาซอฮาบะห์30คนนั่นนะฉันได้ทัน บอกว่าทุกคนนั่นน่ะ กุลลุฮุมยะคอฟุนนิฟากอะลานัฟซิฮ์ ทุกคนนั้นก็ต่างก็กลัวว่า จะอะไรเขาเรียกกลัวถึงการ กลับกรอกนะการที่เขามีนิสัยหน้าไหว้หลังหลอก นั่นคือลองดูสิบรรดาซอฮาบะห์พี่น้อง กลัวว่าเขานั่นน่ะจะมีนิสัยเป็นมุนาฟิก นะเป็นนิสัยคนที่หน้าไหว้หลังหลอก อันนี้ดูสิว่าเขาด้วยความกลัว จากบาปหรือจากความผิดพลาดต่างๆพี่น้องนั่นคือ คนสมัยก่อนนะ อันนี้คือ นะเป็นการตักเตือนสำหรับทุกคนพี่น้องสำหรับคนที่ ดะวะห์นะสำหรับคนที่เป็นอาจารย์เอง หรือสำหรับคนที่อื่นๆนะคนที่ถูกเผยแพร่นะคนที่ถูกตักเตือน บางครั้งก็จะมีคนมาตำหนิ นะมีคนมากล่าว แล้วก็มีคนเข้ามาตักเตือน ก็อย่า ได้ท้อถอยพี่น้องอย่าได้ โกรธนะอย่าได้เจ็บปวดในหัวใจ อย่าได้โกรธเคืองเขาแต่จงรับ การตักเตือนอันนั้นแล้วก็จงให้สิ่งเหล่านั้นนะที่เขากล่าวมานั้นนะเป็นโอกาสสำหรับเรา ที่จะให้เรานั้นกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะเป็นให้โอกาสเรา นั้นได้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ฟะลาตัรฎัลมะอายิบฟะฮุวะอารุน อาซีมุนยูริซุลมะฮบูบมักตา ดังนั้นนะบอกว่าท่านนั้นก็อย่าได้ พึงพอใจกับ สิ่งที่เป็นบาปนะสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายอัลมาอายิบดังนั้นเวลามีคนเข้ามาเตือน มีคนเข้ามาตักเตือนแล้วท่านอย่าได้ เรดอกับสิ่งที่ชั่วร้ายอันนั้น อย่าได้ ไม่เป็นไรหรอกมั้งฉันผิดเล็กๆน้อยๆคนไปดูคนอื่นนั้นเขาบาปมากกว่าฉันอีกไปดูคนอื่นเขาเลวมากกว่าฉันอย่าได้ พอใจกับบาป นะอย่าได้เรดออย่าได้พึงพอใจกับ สิ่งผิดพลาด นะสิ่งที่ชั่วร้ายอันนั้น ฟะฮุวะอารุนเพราะว่ามันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่น่าอับอาย เป็นสิ่งที่ตกต่ำนะอาซีมุนแล้วก็ใหญ่โตด้วยเป็นสิ่งที่ใหญ่โตบาปนั่นนะพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องเล็กๆหมายถึงว่าอย่าได้มองบาปเหล่านั้นเป็นสิ่งเล็กๆนะยูริซุลมะฮบูบมักตา มันจะทำให้คนที่เคยรักเรานั้นน่ะมาเกลียดชัง อัลลอฮ์เมื่อผู้คนพี่น้องถ้าหากเขารู้ว่าเรานั้นน่ะเป็นคนที่ชั่วร้ายเป็นคนที่ไม่ดีทำสิ่งที่ชั่วร้ายทำสิ่งที่เป็น ข้อฝ่าฝืนในบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นน่ะอัลลอฮ์ก็จะตีความเกลียดชังให้แก่ผู้คน นะจะ ให้เห็นว่าผู้คนนั้นน่ะ นะในสายตาผู้คนนั้นน่ะจะมองเขาเป็นคนที่ตกต่ำนะเป็นคนที่สกปรก นะเป็นคนที่ ไม่ดีไม่งามผู้คนก็จะเกลียดชังหลังจากที่พวกเขาเคยมีความรักใคร่ อันนี้คือยูริสุลมะฮบูบุมักตะ วะยะฮวี อัลวะจีฮุมินัสซุรยาและก็บาปเหล่านั้น ใครก็แล้วแต่ที่ไปทำบาปนั้นพี่น้อง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นระดับวะจีฮ์ นะคนมีตำแหน่ง คนที่มีเกียรติ คนที่มี นะฐานะที่สูงส่งนั่นน่ะ จะทำให้เขาตกต่ำวะยะฮวีก็คือตกต่ำมินัสซุรยาตกลงมาจากฟ้าบนฟ้านั่นแหละ ถึงแม้ว่าเขาจะสูงแค่ไหนก็ตกลงมานะเพราะเขาทำบาปพี่น้อง อัลลอฮ์จะลดเกียรติของพวกเขาเหล่านั้น นะจะลดเกียรติคนที่ทำบาปจะให้เขาตกต่ำลงมา วะยุบดิละฮูมะกานัลฟอกิตะฮตา และเปลี่ยนสภาพตำแหน่งจากที่อยู่สูงนั้นน่ะให้มาอยู่ต่ำ อันนี้คือคนที่ทำบาปทุกคนพี่น้องอัลลอฮ์จะให้เป็นอย่างนั้น นอกจากว่าเขาจะต้องรีบเร่งไปกับเนื้อกับตัวไปหาอัลลอฮ์ และก็ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น นั่นแหละอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้อภัย กะมัตตออาต ตุบดิลุกัดดะรารี เช่นเดียวกับการกระทำความดีนั้น นะการทำตออาต การทำการภักดีต่ออัลลอฮ์ ตุบดิลุกัดดะรารีจะเปลี่ยนตำแหน่งท่านนั้นไปอยู่บนสูงอยู่บนสถานที่ที่สูงส่ง ใครก็แล้วแต่ที่ทำตออาตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะอัลลอฮ์ทรงยกเกียรติ อัลลอฮ์จะทรง เพิ่มฐานะให้แก่เขา เพิ่มระดับ ให้เขายังยิ่งสูงส่ง ยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พระองค์จะทรงยก ฐานะนะหรือยกตำแหน่งคนที่ศรัทธาต่อในหมู่พวกท่าน ก็คือคนที่ศรัทธานั้นก็คือคนที่มีอีมานและก็ทำความดี วัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรญาต แล้วคนที่มีความรู้เรื่องศาสนานั้นนะอัลลอฮ์จะ ทรงยกให้เขาสูงส่ง หลายเท่าหลายระดับ ตรงนี้คือหมายถึงคนที่มีความรู้ และก็ปฏิบัติในความรู้อันนั้น นะฮุมดะรอญาตุมิมมาอามิลู พวกเขาจะมีตำแหน่งสูงส่งตามกับการกระทำของเขา ฉะนั้นคือต้องปฏิบัติด้วยรู้แล้วก็ต้องปฏิบัติ แล้วก็เผยแพร่อีก ไปดะวะห์ด้วยอีกนั่นคือมีอามานะ คนทุกคนที่มีความรู้อย่าลืม ไปสอนคนที่ไม่รู้อีก ไปบอกต่อคนที่ไม่มีความรู้ หรือคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนเหมือนกับพวกเรา อันนั้นคือหน้าที่ของคนที่มีความรู้จะต้อง ไปสอนต่อ นั่นแหละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูจะยกระดับ นะว่ามันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์ จะมีใครอีกหรือที่จะมีคำพูดที่สวยงาม มากไปกว่าผู้คนที่ เรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะตัจอะลุกัลกอรีบ วะอินบะอุตตะ วะตัจอะละกัลกอรีบ วะอินบะอุตตะ และความดีอันนั้น จะทำให้ท่านนั้นมีความใกล้ชิด นั่นคือมีความหมายของมันคือใกล้ชิดต่อผู้คน แรกๆเลยใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงอยู่ใกล้ชิด คนที่มีอีมาน คนที่ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺทรงใกล้ชิด วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบ ถ้าหากว่าปวงบ่าวเลยขอดุอาจากข้า ก็จงกล่าวไว้เถิดว่าข้านั้นอยู่ใกล้ หมายถึงพระองค์ทรงอยู่ใกล้ชิด นะคนที่ทำงานศาสนา ดะวะห์ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ทรงอยู่ใกล้ชิด ลองดูท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ที่ได้ไปดะวะห์ฟาโรห์ แล้วก็ไปพร้อมกับ ท่านนบีฮารูนนะพี่น้องของเขา ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรัสลงไปว่าอินนะนีมาอะกุมาแต่จริงแล้วข้านั้นอยู่พร้อมกับท่านทั้งสอง หมายถึงอยู่ใกล้ชิดพี่น้อง อัลลอฮ์อยู่ร่วมอยู่ใกล้กันพระองค์ทรงดูแล นะทรง รอบรู้อยู่ตลอดทรงเห็นอยู่ตลอด ในการเผยแพร่ของท่านทั้งสองนั้นนะ แล้วก็ในถ้าหากว่าศัตรูปองร้ายพระองค์ก็ทรงรู้หมด พระองค์จะทรงคุ้มครอง ทรงช่วยเหลืออันนี้คือมาอียะห์ อัลคอศะห์นะพระองค์นั้นทรงอยู่ด้วยตรงนี้คืออยู่ ให้ความใกล้ชิดให้ความคุ้มครอง ให้การช่วยเหลือ อินนะนีมาอะกุมาอัสมะอุวะอาราอันนี้คือทำให้เราใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ใกล้ชิดต่อผู้คนด้วย จะทำให้เรามีความใกล้ชิดต่อผู้คน วะอินบะอุตตาถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ไกล ท่านก็มีความใกล้ชิดต่อคนคนนั้น หรือถึงแม้ว่าท่านจะ มีสายเลือดที่ไกล วงตระกูลที่อยู่ไกล ไม่ใช่วงตระกูลของเราคนนั้นไม่ใช่สายเลือดด้วยกับเราแต่ว่าทำให้ท่านใกล้ชิดกับพวกเขาด้วย อันนี้คือ วะตะญะอะละกัลกอรีบวะอิมบะอุตตะ ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ไกลท่านก็ มีความใกล้ชิดนะทำให้ท่านนั้น มีความใกล้ชิด ครับพี่น้องครับก็ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ทรงเมตตาพวกเราทุกๆคน ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ให้ความรู้ให้แก่เรา ความรู้ที่มีประโยชน์และก็มีอามัลที่ดีงาม และก็ขอให้พระองค์ ทรงปรับปรุงการงานของเราให้ดีขึ้น นะให้เราหมั่นกับเนื้อกับตัวไปหาอัลลอฮ์ หมั่นรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหมั่น ขอบคุณต่อพระองค์อยู่ตลอด แล้วขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตา ทรงอภัยโทษ จากพวกเราพี่น้องจากบาปที่เคยผ่านที่ผ่านมาหรืออภัยโทษ จากข้อบกพร่องของพวกเราหรือความอ่อนแอของพวกเราทุกๆคน และขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงประทาน ความดีและความสุข ความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ก็ขอเพียงเท่านี้นะวันนี้ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์